ก็ลุกไป ไปรอก่อน คักเลยว่ะ เอา มีทั้งอ้อน มีทั้งอ้อน ยังไม่ได้เสร็จอ่ะลูก นั่นน่ะแม่กำลังคลุกให้อยู่นะ โอ้ พาน้องนั่นก่อนลูก เออยูโร
ไปคุยอีกละ หาแม่มา หาแม่มา
ไปไปไป
หาแม่มาลูกมา
ดูสิ
อีกหัวหน้าทำงานอยู่
นี่เลย โอ้ย อ้อน ไม่ใช่ตัวน้อยๆ แล้วลูก สิ โอ้ เดี๋ยวจะไปอุ้มยังไงตัวเองเอ้ย อย่าร่วง อย่าร่วง คอยกันลูก คอยกัน อ่ะ ไม่เอาลูก ไม่เอา อย่าเข้า อย่าเข้าลูก อย่าเข้า
ดูมันไปกัดขยะ
อย่าเข้า อย่าเข้า
ดูมันไป
อย่าเล่นขยะนะลูก อย่าเล่นขยะ
สองซ้อนเลยนั่น สองซ้อน
มาเร็ว เร็ว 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 โอ้ย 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 โอ้ย
อันตรายที่สุดเลย
เจ้าก็วุ่นวายอย่างนี้แล้วพวกเจ้านะ โอ้
ไป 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 ไป
ขี้อ้อน คนขี้อ้อน ขี้อ้อน ไหน สโนว์ โอ้ย
ไป ไป
โอ้ย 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 โดดขึ้นแล้ว เวง โอ้ย เขาขึ้นไปแล้ว เอาลง เอา ไปนู่นแล้ว จะลงให้บ่ ลงได้บ่ล่ะมัน คราวเนี้ย อมลง
ลงไป
วืดวัด วืดวัด ลงเลย วืดวัด วืดวัด
ลงเลย ลง โดด
โอ้ย พอแล้วครับ วุ่นวาย จะได้ให้อาหารแหละ